Puññalābhaṃ mahātejaṃ vaṇṇakitti mahāyasaṃ, sabbasattahitaṃ jātaṃ taṃ suṇantu asesato. Attaparittaṃ jātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he.
Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu.
อภัยปริตร ครั้งหนึ่ง พระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงพระสุบินนิมิตถึงอาเพศ 16 อย่าง และเกิดความหวาดหวั่นต่อมรณภัยที่มองไม่เห็น จึงทรงเล่าพระสุบินนั้นให้พราหมณ์ปุโรหิตรับฟัง ปุโรหิตนั้นได้ทูลแนะให้ทำพิธีบูชายัญ แต่พระนางมัลลิกาเทวีพระมเหสี ขอได้โปรดเสด็จไปทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าก่อน ราชาโกศลไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ทูลถามถึงสุบินนิมิตทั้ง 16 ข้อนั้น พระผู้มีพระภาคจึงบอกว่า ไม่มีอะไร ฝันนั้นบอกเหตุการณ์ในอนาคต หลังจากที่พระองค์นิพพาน และในที่สุด พระผู้มีพระภาคจึงทรงขอให้พระเจ้าปเสนทิโกศลล้มเลิกการบูชายัญ และตั้งจิตน้อมเอาอานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัย ช่วยบำบัดปัดเป่าลางร้าย อันเกิดจากสิ่งที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจ บาปเคราะห์ ฝันร้าย และสิ่งอัปมงคลทั้งหลาย